ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม demo คนขี้เกียจทำคลิปลง YouTube หาเรื่องให้โดนแม่ตีนะครับ วันนี้อยู่กับเกม SCP containment breach เหมือนเดิมนะครับ ก็มาเล่นต่อดีกว่า ไม่ต้องพูดพร่ำทำเล่นเพลงอะไร อันนี้อะไรเนี่ย SCP 427 เป็น small อะไรสักอย่าง blah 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 อ่านไม่เข้าใจ ไม่เก่งอังกฤษ แล้วมาอยู่ไหน อ๋อ 939 ใช่ไหม โอเค ต้องลงลิฟต์เพื่อไปเอาของ เดี๋ยว มันบั๊กปะเนี่ย มะ อย่างเนี่ย แบบนี้ละของจริง และนี่อะไรเนี่ย เอียงวะ โอเค แล้วก็แค่ต้องย่อ แป๊บ ใส่หน้ากากก่อน เสียงมาแต่ไกลเลย โอเค อ่ะ ย่อสิครับ ไม่อยู่เนาะ โอเค
Who the hell is that?
Oh my god.
Show yourself.
โอเค ผมว่าผมต้องจูก มันจะมาปะวะ โอเค คนละทาง ใจไม่ตรงกัน ไปเลยนะไป ไปเลยนะไป โอเค โอ้ รอดตัวไป ยิว ตียิว แล้วก็ต้องเอาของทิ้ง อ่ะ พวก เอ๊ะ ทำไมนี้ทิ้งไม่ได้อะ โอ้ my god ทิ้งบัตรไป ไม่ต้องทิ้งหรอกมั้ง อันนี้เป็นแว่น ไม่เก็บไม่ได้ครับ
Who the hell is that?
What? โอ้ โอ้ What? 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 เออ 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 โอ้ my god อลังอบังล่าท้าผี หลุดออกจากตัวผมแล้ว มันอยู่ไหนวะ What? หวังว่าจะไม่ได้อยู่ในดีนะ มันคงไปแล้วใช่ไหม
Who the hell is there?
What? เอาอีกละ And that fear is come again. ไปเลย เออผมว่าพวกเราต้องล่อมันมาว่ะ แป๊บผมขอ save ก่อน save เกม โอเค ไม่ได้ละ เราต้องไม่ยอมมัน
Show yourself.
มาสิ มา ผมนี่วิ่งเลย ผมนี่วิ่งเลย แล้วจะวิ่งไปไหนก่อน โอเค ผมตายแล้วแหละ No no เออไส้แตก อือหือ เอาใหม่ อย่างเออเดี๋ยวนี่มันภาษาไทยปะเนี่ย เฮ้ย SCP อะไรเหมือนภาษาไทยเลย เราไอ้นี่มามันจะต้องอยู่ตรงแถวแถวนี้ใช่ไหม หรือว่ามันจะไปอยู่ตรงเมื่อกี้ที่เราตายวะ ถ้าเป็นงั้นก็ดีนะ
Show yourself. Who the hell is there?
โอเคจริงด้วย มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงที่เราตายครั้งที่แล้ว มันก็จะอยู่ตรงนั้นไป มันก็ดีเลยเฮ้ย เดี๋ยวดิ มันมีสองตัวเหรอ โอเค ล่อมันมา ล่อมันมา เฮ้ย ยังตามมาอยู่เปล่าวะ เอ้า เอา เอา เอาเดี๋ยวนะ ถ้ามันอยู่ตรงนี้ ถ้าผมเกิดมามันจะยังอยู่เปล่าวะ ถ้าอยู่นี่ซวยเลยนะ โอเค part นี้เราจะวนอยู่กับเป็นตัวนี้ไม่ได้นะ หืม แหม ก็อ้าย ถ้ามีไฟฉายก็ดีนะเนี่ย มองไม่เห็นอีหยังเลยครับ ฮัลโหล มัน จะอยู่
Who's there?
มันอยู่ปะวะ
Who's there? Who's there?
อู้แดดใกล้มาก โอ้ my god ถ้าผมเข้าไปต้องเป็นทางนั้นแน่เลยที่มีมือ แล้วก็จะไปโผล่ข้างหลังมันใช่ไหม What จริงด้วย
Show yourself.
แล้วใส่แว่นนี้แล้วมองไม่เห็นเลย โอ้ my god
Who's there?
โอ้
Show yourself.
รีบรีบเก็บรีบไป รีบเก็บรีบไป ผมนี่รันเลย ปิดเดบี้ เอาบัต บัต นา โอเค ผมไม่รู้ว่าบัตรนี้มันเอาไว้ทำอะไรได้ แป๊บ เซฟก่อน อะ what เออ แป๊บ เซฟเกมเลย จะว่าไปตอนแรกเรามาจากทางไหนวะ ที่นี่ที่ไหน เจดิต้องใช้ไอ้นี่บัตร ใช้ได้ปะ ไม่ได้ โอ้ มีบัตรนี่ไว้ทำอะไรวะ ตั้งแต่เล่นมายังแทบไม่ได้ใช้เลย เออ และเสียงอะไร โอ้ my god และนี้เป็นห้องลูปใช่ปะ ใช่ ห้องลูป ทำไมไอ SCP ไอป้าย SCP 939 มันเยอะจังวะ อ๋อ รูปหามันนี่ผมจำได้ละ โอ้โห ใช้บัตรนี้ได้ปะ ไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยใช้ได้ว่ะ เอา สุดท้ายก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีเรา เอ้ยเราก็กลับมาที่ห้องนี้ เอาอีกละ คิดว่าห้องนี้ไม่น่าจะมีอะไร เปิดตรงนี้ไปคิดจำได้ว่าน่าจะเป็นห้องตอนเริ่มเริ่มเลยใช่ปะ อีหยังวะ ใช้ไม่ได้อีกแล้ว ไอ้คีย์การ์ดที่เรามีที่ใช้ทำอะไรได้บ้างนี้อ่ะ มันจะมีสักห้องนึงที่มันเปิดมาแล้วแบบ นี่ไง อะ อะไรวะ เราตายเพราะอะไรอ่ะ Difficult save ฮะอ๋อ ฮะ 173เหรอ อยู่ไหนอ่ะ โอ้ย 173ไปแล้วเหรอ ผมนี่หนาเลย โอเค งั้นก็วิ่งเลยแล้วกันนะ เดี๋ยว เอาอีกละ เดี๋ยว ผมว่ามันคือกับดักเหรอวะ แย่มาก ไม่ดี ไม่ดี เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค ผมก็พริบตารัวๆเลย มา อยู่ไหม เรามีแครอทนะ ไม่มี เหี้ย ไป ก็วิ่งเลยแล้วกัน ผมนี่ก็พริบตารัวๆเลย เพราะผมรู้ว่ามันจะต้องมา จ้า เอ๋ อยู่ไหนจ๊ะ ฉันรู้ว่าแกอยู่ในห้องนี้ เอ้ย ไม่อยู่ได้ไงวะ ตรงนี้คุ้นๆ คุ้นๆนะนาย โอเค ไม่คุ้นละ แต่ใช่เลย แล้วทำไมมีฝาท่อ สงสัยมีท่อต้องให้มุด What? อือหือ เพื่อนตายกันหมด ทำไม โอ้ ผมว่าผมได้ปกคลิปแล้ว ไม่ต้องตายไว้รอบนี้ อืม มีท่ออะไรไม่รู้ โดนแล้วตายไหม ไม่ตาย สงสัยต้องใช้หน้ากาก ไปดูซิว่ามันคืออหย่าง ไม่มีอะไร นึกว่าต้องมุดท่อ อยากขึ้นไปบนนั้นอะ บนนั้นมันเป็นแบบ อือหือ ขึ้นไม่ได้เนาะ เพราะว่าผมได้ภารกิจแล้ว ผมจะขึ้นห้องนั้นให้ได้ เดี๋ยวนะ เอียงเนี่ย โอ้ my god ผมไม่อยู่แล้ว เป็นผมไม่อยู่แล้ว เราเคยมาตรงนี้เหรอวะ คือเราเคยมาเลยแต่เรามาทำอะไรอะ เปิด คีย์การ์ด ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลยชีวิตนี้ แต่ลงไปต้องเจอแน่ เปิดไม่ได้ อู้ เอ้า มันบอกว่าอยู่ใกล้อ่ะ เนี่ย หรือว่าเปิดไปต้องเจอ นั่นไง เอ็งมาตอนไหน โอเค ผมรู้ละ ต้องล่อมันออกมา มาเลย โอ้ เฮ้ย เออเออเอ้ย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  โอเค ตูม โอเค รอด โหมันดักผมอยู่หน้าประตูเลยนะครับผมนะ เกมนี้ก็วนเวียนอยู่กับ ตัวพวกนี้ใช่ไหมฮะ แล้ว ฮะ ตายเพราะมันอีกแล้วเหรอ เอียงวะ เพราะว่าผมเล่นดีแล้วนะ ทำอะไรผิดวะ เออ เอียงเนี่ย หาย เดี๋ยวนะ ผมตรงมาเรื่อยๆ ผมกลับมาตรงนี้ได้ไงเนี่ย เราเคยมาตรงนี้ใช่ปะ ใช่ โอเค เกือบตาย โอ้ my god เดี๋ยวจะไปไงต่อทีเนี่ย เอาไงดี เอาไงดี ผมว่าผมจะเปิดแล้วผมจะล่อ ปึ๊บ มุด ปรมาจารย์มุไตโตะ โอเค ฉันยังจำนายได้อยู่ ตรงเนี้ย เหมือนมันต้องให้ไปได้อะ แต่ก็ไปไม่ได้ ผมลืมทางตรงนี้แล้วอะงั้นผมกลับมาสำรวจใหม่หมดแล้วกัน ตรงนี้จำได้อยู่ งั้นปิด ตรงนี้เนี่ยสิ อ๋อ ตรงนี้ อ๋อ เอ้า เอียงเนี่ย อะ อะไรวะ ฮะ ผมตายอีกแล้วเหรอ ฝีมือใครวะ อย่าให้รู้นะ ฮะ มันบวน173อีกแล้วอะ What?